สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม I'm on Observation Duty คลิปที่
สวัสดีครับ
3 แล้วครับ คุณฟิลครับผม
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะเจอด่านที่ใหญ่ขึ้นอีกก็คือโรงพยาบาล เราผ่านรถไฟเราผ่านโรงแรม
อืม
เรามาถึงโรงพยาบาลและ 2 ด่านแรกผมรู้สึกว่าไม่ตึง
ก็ไม่ได้ยากมาก
ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเกมมัน challenge แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างคาดหวังนะ เนื่องจากว่าเป็นด่าน 3 มันไม่มีอะไรต้องกักแล้วอะมันควรจะจัดเต็มให้เราได้แล้ว และที่สำคัญนะครับ คนดูวันนี้ที่ดูสดในขณะที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็คาดหวังเหมือนกัน ผมคาดหวังเหมือนกันว่า คนดูจะเป็นประโยชน์กับเรา ขออย่างเดียวเลย อย่าตั้งคำถาม ให้พี่ อย่างเช่น พี่นัท หน้าต่างมันมีบานเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือประโยคคำถาม ซึ่งคำถามพวกนี้พี่ไม่มีคำตอบให้
รูปปั้นมันหันผิดทางพี่
รูปปั้นมันหันผิดทางอยู่หรือเปล่าพี่ นี่ก็เป็นประโยคคำถาม ไม่เอา กูต้องการคำตอบมาเลยว่า พี่รูปปั้นหันผิดทางครับอ่ะมาดูพร้อมกันนะครับสำหรับด่านนี้นะ Hospital เขาบอกว่ามีเรื่องราวคุณ โรงพยาบาลที่ถูกขีดฆ่าชื่อแห่งนี้เนี่ยมีการถูกอพยพแล้วก็ถูกปิดหลายครั้งนะ เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับ เมื่อ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสตาฟของโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยได้รายงานว่าอุปกรณ์ผ่าตัดแล้วก็ยาบางอย่างหายไป ว้า
เป็นอะไร
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นกรณีของ
อ่านต่อย
kleptomania แต่ปรากฏว่าสุดท้ายกลายเป็นเหตุการณ์ anomalous class 7 เลยนะ คือเป็นเหตุการณ์ความผิดปกติระดับสูงอ่ะคลาส7คือแบบว่าดุมาก ไม่กี่วันก่อนที่จะมีการอพยพแล้วก็การปิดโรงพยาบาลนี้ลงไปเนี่ยผู้ป่วยที่ไม่ได้มีสภาพจิตใจเลวร้ายอะไร ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็เกิดอาการหวั่นวิตกอย่างหนัก คือนี่เป็นโรงพยาบาลทางจิตหรือเปล่าไม่รู้นะ มันก็จะมีผู้ป่วยที่ป่วยหนัก แล้วก็ผู้ป่วยที่ไม่ได้ป่วยหนักมาก อันนี้ผู้ป่วยที่ ไม่ได้ป่วยหนักมากอยู่ดีๆก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาครับ แล้วก็มีคนเจอศพนายแพทย์ใหญ่อยู่ในห้องผ่าตัด 5 ชั่วโมงก่อนที่จะเกิดการอพยพขึ้น แล้วบอกว่าร่างนั้นถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ขนาดผอ.โรงพยาบาลยังแตก ก่อนที่จะปิดโรงพยาบาลนี้เลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ มาดูกัน ห้องแรก คุณจำอะไรเร็ว
หนังสือพิมพ์อยู่บนโต๊ะ
คุณมองไปตรงกลางเลยเหรออ่ะงั้นพี่ไปรูปแล้วกันนะ
<laughs>
ตู้น้ำ
มี magazine สองอัน แล้วก็มีหมาหมาเป็นอะไรเนี่ยถ้วย
พี่จำรูปภาพ พี่จำรูปภาพอยู่นะโอเคไหม
อืม
รูปภาพ4รูป
นั่นทะเลเหรออะไรอะ
ขาวขาว ขาวขาวเทาสี
ครีมไหมครีมขาว
คุณไม่ต้องยุ่งคุณไปจำอย่างอื่น
<laughs>
จะมาแย่งจำทำไมล่ะขาวขาวครีมเทาสีเร็วจะไปห้องอื่นแล้ว
ตู้
เก้าอี้3เนี่ยเก้าอี้3 3 2โซฟา4 4
มีเก้าอี้ตรงนู้นด้วย
2 4 4 3 3 2ขาวขาวเทาแดง
นาฬิกา 3123
ไปยัง
มีวีลแชร์มีนี้แล้วก็เก้าอี้อันนี้ มีดับเพลิงไปก่อน
ห้องเก็บศพ
อืม
isolation ward ประตู1 2 3 ประตู3มืด2โต๊ะรถเข็น
National Doctor Day
ดับเพลิงโอเค
อืม
โต๊ะรถเข็นดับเพลิงประตู3มืด2ทีวีตู้
รูปบ้าน หน้าต่างเปิดอยู่แล้ว โต๊ะ
เก้าอี้2 ข้าง
นั่นอะไรใบเสร็จเหรอ
ต้นไม้2ต้นไม้2ต้น
อืม
ใบปลิว2ใบมีแก้ว
แก้ว อันนี้ตัวนี้ไม่มี
อ่ะ โอ้ยหัวระเบิดแล้วอะทำไงได้เนี่ยโอ้ยคอม2 เครื่อง
โอ้ย อันนี้เปิดอยู่แล้ว
เครื่องเปิด ประตู คอม3 คอม4 เครื่อง
เอกสาร ชั้นสามไม่มีของ
คอม4เครื่องเก้าอี้5ตัว คอม4เก้าอี้5อ่ะ
สองสามสี่
คอม4เก้าอี้ 5มันเดินอยู่คุณมันตามเวลานี่เลย
นาฬิกามันจะปรับเวลาเปล่าวะ อ๋อเหรอ โอ้ย อันนี้สี่ใบ มีนิตยสารตรงนี้
จำเฮียดีปะเนี่ย
Medical Check up
<laughs> โอเคเชลฟ์ปิดหมด รูปภาพสีขาว2รูป
มีฝั่งนี้อีกนะ
เก้าอี้
แดงฟ้า
2แดงฟ้าขาวขาวอ่ะ
อืม
เก้าอี้นั่ง2เก้าอี้กลม1อ่ะ
ได้เชลฟ์ตรงนั้นนะของมันจะเพิ่มมาป่ะนั่นนะ
ช่างมันก่อน หัวระเบิดละ
ขวดสามขวด
ควร
ส้วมปิด
ส้วมปิดหรือเปล่ากดดูก่อน
น่าจะปิดนะ มีเก้าอี้ตรงนี้
เก้าอี้แค่นี้เลยไม่มีอะไรละ
มีที่ชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีขวดยาเหรอ
ขวดยามี4มี1ตรงนี้กับ3นี้ โอเคมาอันนี้หนังสือพิมพ์เปิดอยู่งี้
เปิดอยู่แล้ว
3 3 2ขาวขาวเทาสีโอเคพี่จำแค่นี้ที่พี่จำ2
อืม
2 2 4 4เนี่ยพี่จำเก้าอี้กับโต๊ะได้หมด
อืม
แล้วพวกนี้คุณได้จำเปล่า
มองอยู่
ตู้นี้ไม่มีอะไรรถเข็นนี่มีอยู่แล้วป่ะ
อืม มีอยู่แล้ว
โอเคโต๊ะเก้าอี้ Morgue Isolation เปิด3ปิด 2
อืม อือหือ
เฮ้ย
รูปเปลี่ยน
รูปเปลี่ยน
ตอนแรกเป็นรูปบ้าน
เก่งมากอันนี้2 2เหมือนเดิม
อืม
ทีวีกลมอันนี้เปิดอยู่แล้ว ว้า
กี่ห้อง มีคนถามกี่ห้อง
6ห้อง 6ห้องทุกคน
หน้าต่างมันเปิดอยู่แล้วเนาะอันเนี้ย
เปิดอยู่แล้วครับ
สองสามสี่
คอม 4เครื่องคอมเปิดปะเนี่ย ทำไมมันสว่างสว่าง
เปิดอยู่แล้วมั้ง
โอเค รูปตรงเนี้ยจำได้ปะ
มีแค่สี่อันเหมือนเดิมไปเลย
แดงฟ้าขาวขาว
อืมโบชัวสี่อัน
โบชัวครบ อันนี้ไม่
อืมมันไม่ใช่มันมีอยู่แล้วเหรออันนั้นอะ
ยังไม่ได้จำอันนี้ยังไม่ได้จำ
ตรงเนี้ยคือจำได้ว่ามันแหว่งเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ก็แหว่งแหว่งโบเป็นนี้3
เออ
1เหมือนเดิมผ้าตรงนี้มีอยู่แล้วปะ
น่าจะนะลองกดดู
รูปเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนปะวะ
เปลี่ยนใช่เปลี่ยนเปลี่ยนตอนแรกมันสีล้วน
เหมือนจะเปลี่ยนเหมือนจะเปลี่ยน โอเค
โบชัวอันเนี้ยเหมือนเดิมปะวะลองกดให้หน่อยจำไม่ได้
ได้เลยแล้วนี่อะไรโต๊ะนี้มีอยู่แล้วปะ
ตัวนั้นมีอยู่แล้ว
คนดูว่าไงครับ
ไปไปนาฬิกา
นาฬิกามันเดินตามเกมครับผม
วีลแชร์เปลี่ยนทิศค่ะ
วีลแชร์เนี่ยนะ
ไม่ใช่วีลแชร์อันนี้หรือเปล่ามันมีอีกวีลแชร์นึง นี่อันนี้เหรออันนี้เปลี่ยนทิศเหรอ
ไม่น่านะ กดให้ถ้ามั่วนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรวีลแชร์เปลี่ยนทิศ
จิกคลาซี่วีลแชร์เปลี่ยนทิศ ไม่ครับมันอยู่ของมันอย่างนั้นแหละครับจิกคลาซี่วีลแชร์ไม่เคยเปลี่ยนครับ
ไม่ใช่ อืม มันเยอะแล้วปะเนี่ย
ยังคิดว่าน่าจะมีสักหนึ่ง
มันเงียบจังวะอันนี้มันมีคนอยู่แล้วเหรอตรงเนี้ย
เก้าอี้ อย่างนี้เหรอ
ก็มันเรียงกันไม่ใช่เหรอแต่สงสัยว่ารูป
ไม่ใช่มันไม่ได้เรียง
เนี้ยมันมีคนตรงนี้เหรอ
มีเก้าอี้ไม่ใช่แบบนี้ดิ
ใช่ไม่ใช่เหรอลองกดดูดิ
มันเป็น332ไม่ใช่เหรอ
ไหนสองอยู่ไหน
322อะไรสักอย่างแต่ไม่ได้เป็นแผงอย่างนี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่สิมัน
เออก็ฟิวก็ว่าฟิวจำได้อยู่นะว่ามันเป็นสามอันนั้นน่ะสาม
แล้วมันไปไหน
ลองกดดู ถ้าคิดว่าหายก็ลองกด
มันไปไหนอะ
มันไปไหนหรือมันไม่มีอยู่แล้ว
เห็นไหมมีคนบอกเก้าอี้ล็อบบี้หายคือมันนี่ไง
เออนี่ไง
มันเอาไปเรียงตรงนู้นแทนเว้ย
ตรงไหน มันเอาไปเรียงตรงไหน
เนี่ยมัน332พี่จำได้332ไง
เออแต่ว่าตรงนั้นมันเหมือนเดิมไงเออ
มัน3เหมือนเดิมอ่ะ2หาย
ไปไป
ใช้ได้นี่ ปั้น my reason to live <laughs> มีคนบอกว่าป้ายบอร์ดเพิ่มขึ้นมาเป็น3เนี่ย
ป้ายบอร์ด มีสามอันไม่ใช่เหรอลองกดดู มันมีสามอันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มีสองเหรอ มีสามอัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน
เอ้ยกระดูก
กระดูกอ๋อมีคนมานอนครับโอเค อันนี้ชัดเจน กดไป ค่อยๆดูทุกคน เพิ่งตี 1:30ว่ะ เก้าอี้เลื่อนไหม ไม่นะ
ไม่คล่องก็กด
แดงแดงฟ้าขาวขาว
อุ๊ย
อุ้ยเหี้ย
นี่ไงผีเด็ก
WC Ghost คุณอย่าบอกนะว่าเรื่องราวของโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย
ฮะ มันเป็นไง
มันเป็นเรื่องของ
ผ้าคลุมทีวีครับไหนอ่ะ
ผ้า มีผ้าที่ไหนวะคุณ
มันมีผ้าด้วยเหรอ
มันไม่มีผ้า
คุณเซเบอร์นะคะ
คุณเซเบอร์ผ้าอะไร
<laughs> ลองกดดูก่อนมันอาจจะมีผ้าคลุมก็ได้
ผ้าอะไรมันไม่มีผ้าอะไรผ้าอะไร
อูนี่ต่างหาก
นี่ไม่มีผ้าคลุมทีวีเลยไปเอาผ้ามาจากไหนเนี่ยเซเบอร์ หลายคลิปแล้วนะนี่ฮะเลือดหยดมาจากเพดานเนี่ยครับ
คุณก็แซว
เรื่องราวของผู้หญิงที่
ทำแท้ง
แล้วเลือดมันหยดลงมาคุณผู้ชมครับโอ้ยน่ากลัวมากเลย
เงามืดมาแล้ว
เงาที่ขาเก้าอี้ ทีวีนี่เปล่า
ไม่รู้ไหนเงามืด
เงามืดที่ขาเก้าอี้
ฮะ
เนี่ยลิ้นชักเปิดเงาอะไรขาเก้าอี้อะไร
เงาอะไรอ่ะ เงาเก้าอี้ป่าออฟฟิศอันนี้เป็นประโยค
เป็นประโยคคำถาม
คำถาม
ไหนออฟฟิศ
<laughs> เนี่ยเหรออันเนี้ยเหรออันนี้ใช่ไหม
ก็เงาก็เงาแสงเงาเข้ามา
มันเป็นเงาของเก้าอี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงก็เป็นเงาของเก้าอี้เข้ามาเนี่ยถูกแล้ว นี่เนี่ย
เอออันเนี้ยใช่อันนี้ทีวีเปิด
คือตอนเนี้ย เด็กมันซน เด็กมันซน นะครับเด็กมันเริ่มแบบเล่นตามห้องต่างๆแล้วแต่คนที่ซนกว่าคือคนดูนะครับผมคนดูซนมาก ทีวีมีผ้าคลุมอยู่ป่ะ
ไม่มี
กูกดให้2เครื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวหาว่าแบบไม่เชื่ออะไรเงี้ยก็เลยกดให้
<laughs> ผ้าคลุมทีวี อ๋อเงาเก้าอี้เฉยๆ
ก็เงาเก้าอี้ไง
ไม่
ไปเรื่อย คนดูเนี่ยนะจริงๆนะเพิ่ม
<laughs> มีต้นไม้เพิ่มมาที่ถังดับเพลิงห้องแรกป่ะ
ป้า
มีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่เหรอ
คำถามอีกแล้วนะคุณ
เอาประโยคคำถาม
ประโยคคำอุ้ยนี่
อ๋อตรงนั้นน่ะ
เนี่ย
อ่าอันนั้นน่ะใช่
หัว ของแม่เด็ก
ต้นไม้ตรงดับเพลิงมีอยู่แล้วค่ะ ไปไป
คือคนดูเขากลัวเราเล่นง่ายไปคุณ
เหรอ
เขาเลยเพิ่มคำถามให้เรา
อุ้ยนี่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 ต่อหน้าเลยใครวะ <laughs> สัน
ลีดพร้อม พากินสันเลยมึง ผมว่ายังอยู่ในเรนจ์ที่เราเอาอยู่ครับยังไม่มีการแจ้งเตือนว่ามันเยอะเกินเหตุคือมันก็คือเรายังตอบถูกอยู่
อืม
ยังไม่ได้เจออะไรที่พิสดารมากกว่านั้น มีอะไรแถวนี้ปะไม่
อืม ไอ้ตรงท่อน้ำนั่นมีเหรอใช่ไหมเหลี่ยมๆ
เนี่ยนะ
เออ
มีดิ
จำไม่ได้ไง ยังปะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อืม
ก็มองอยู่ตลอดอะนะไอ้แบบผ้าคลุมทีวีอะไรเงี้ยก็มองอยู่ตลอด
ไอ้ตรงนี้ก็มีรูปนะเนี่ยเพิ่งเห็น
ใช่ อันนี้มันไม่ได้ขยับอะไรใช่ไหม
ไม่ โปสเตอร์ทางยาวเพิ่ม
โปสเตอร์ทางยาวเพิ่มอะไร เนี่ยทางยาวไหนโปสเตอร์เนี่ยนะ
อันนี้มันมีอยู่แล้ว
คุณ
ฮะ
ใคร
มีคนบอกว่าห้องน้ำหาย
จริง
ใช่เฮ้ยสุดยอด
นี่สิอย่างนี้สิ
คุณปั้น
คุณปั้นไง
<laughs> daddy ประจำช่องคุณ
นี่ไง โอ้โหนี่เลย Sugar Daddy
<laughs> ถังดับเพลิง
พูดถึงถังดับเพลิงจะมี 2 ถังมีตรงนี้
ถังดับเพลิงกับหัว นี่ไง
โอ้โห
โหใครอ่ะ
Cherry Little Girl คือคนแรกนี่ต้องให้เครดิตเขา
เออ
เก่งมากทุกคน แข่งกันทำผลงานแบบนี้สิแข่งกันสร้างสรรค์เนี่ยไม่ใช่แข่งกันถามอ่ะ4ทีวีเปิด
อืม คอม
เพราะเก้าอี้มันหมุนด้วย
อืม
5 6ครบ กลับมาดูดิ ตี 3แล้วครับ เพิ่งตี 3เหรอเนี่ย เป็นครึ่งชั่วโมงที่ยาวนานมากนะพี่จำได้ว่าก่อนหน้านี้ที่พี่พูดว่าแบบจะตี
อืม
3แล้วอะไรเงี้ยแม่ง นานนาน ขอบคุณ69บาทจากชุนหัวด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับผม ว้า
อุ้ย ใครอะ intruder
ลูกกูอยู่ไหน
นี่ผีหรือ intruder
เขาตามหาลูก เพราะว่าลูกเขาอยู่ในโรงพยาบาลนี้
อ่า
นี่คือพ่อนะเพราะว่าแม่เขาเสียไปแล้วพ่อเขามาแล้ว
อ่า อืม
เนี่ยคือห้องที่เขาผ่าคลอดแล้วมันเลือดมันซึม
อืม คือยังไงแล้วทำไมถึงไปอยู่บนเพดานใครเอาศพไปซ่อน
มันไม่ใช่อย่างนั้นดิ คือตอนที่ผ่าเขายังไม่ตายเว้ยแล้ว
อืม
เขาเอาลูกไป
อืม
เอาเด็กไปเด็กอะตายแม่เลยพยายามเดินขึ้นไปอยู่ชั้นบนห้องเนี้ย
อืม
เป็นห้องที่เขาแบบไปเสียชีวิตข้างบน
อืม
แล้วเลือดมันก็ไหลลงมา น่ากลัวนะเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลย คุณผู้ชมวายน่ากลัวน่ากลัว วายแล้วคือที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนรวย คือจะพูดว่าไงเดียที่นี่เขารับแต่คนรวย ก็เลยเคยมีคนมาถามว่าคนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
อ่า
บางคนเรียนไม่จบอย่างเงี้ยก็ถามว่าเฮ้ยที่นี่ปริญญาไม่มี
ไม่มี คุณ
รักษาได้ไหมคะอย่างเงี้ย ไม่ได้จะรับทุกคนว้ายนี่ไง
อุ้ย เมื่อกี้นี้เหรอ่ะ
ไอตัวที่ทำฝ้าเลือดไหลอ่ะมันปีนขึ้นไปเนี่ย
เออ มันขึ้นไปได้ไง
เป็นกอลัมน์ ไปแล้วคุณ ตี 3กว่าเริ่มมีบางอย่างแปลกๆคลืบคลานเข้ามา
อืม
1 2 3 4แป๊บหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยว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 
5 6 อะไร
กลับไปเมื่อกี้ก่อน เนี่ยมันเปลี่ยนป่ะ
อันนี้เปลี่ยนนี้เป็น Plague Day อันนี้เปลี่ยน อ่ะ คนดูแข่งกันตอบนะเขาอยากให้พูดชื่อเขา จาก Libra Zodiac น้องมุกด้วยที่บอกว่าแบบรูปเปลี่ยน หลายคนเลย นี่ไงมากันใหญ่แล้ว
ทำไมมากันใหญ่เลยนี่แม่ปะเนี่ยอืม
เมื่อกี้พ่ออันนี้แม่พ่อเนี่ยตอนแรกแอบดูข้างนอกแล้วก็ปีนเข้ามาข้างใน
อืมแล้วก็ไต่บนกำแพงสรุปพ่อเป็นคนไหม
พ่อตายอยู่บนฝ้า เป็นจริง
อ๋อแล้วไหนเมื่อกี้บอกเป็นศพลูก
ไม่ลูกเขาตายไปแล้วลูกเป็นวิญญาณไปแล้วแม่ก็คือหลังจากผ่าคลอดใช่ไหมเลือดไหลแบบ
อ๋อ
ไม่ยอมแบบอย่าเอาลูกกูไปก็เดินตามขึ้นไป
อืม
ทีนี้ไปตายข้างบน พ่อเนี่ยก็ปีนเข้ามาแล้วก็ตายในฝ้าทีหนึ่ง
ช้าๆหน่อย ดูไม่ทันแล้วเนี่ยจะกดเร็วไปไหนเนี่ย
เพลินเวลาพูดแล้วมันจะนิ้วมันไปเอง <laughs> หุย Abyss
อืม
ที่ล็อบบี้ เฮ้ยไม่ใช่สิต้อง smoke ว่ะ ใช่ใช่นี่ต้องเป็น smoke
มันเป็นควันปะ
แล้วกูไปตอบ Abyss ชิบหาย smoke ที่ล็อบบี้
ใครมาสูบบุหรี่
นี่พ่อเขาแหละ
อ่ามาเผาโรงพยาบาล
พ่อเขาเป็นช่างแอร์ใช่ไหม
สรุปตกลงไม่ใช่แค่ละ
เป็นก็ได้เฮียแล้วก็คือแบบขึ้นไปซ่อมฝ้าแล้วมันตายในฝ้าปุ๊บทีนี้
เออ เออ
ไออากาศในฝ้าแอร์มันยังไม่ได้ซ่อมไงแม่งก็ควันขโมงเลยทีนี้ศพมันไปตันอยู่ในฝ้า
อืม
ควันก็ลมโรงพยาบาลเนี่ยโชคดีนะเขาอพยพกันไปหมดแล้ว
คุณนะเลื่อนเร็วชิบหายเลยเนี่ย
เอาก็มันไม่มีอะไรพี่ดูอยู่
ช้าๆหน่อยดิ
มันพี่ดูอยู่จริงมันไม่มีอะไร ตี 4แล้วครับ
อืม
อันเนี้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ใต้กระถางครับเชื่อผม
กูไม่เชื่อมึง
<laughs> คุณ
ไอ้ปาร์คไงปาร์คมันมาคอมเมนต์ไฟไหม้ พวกเรา เมื่อกี้ควันเนี่ยมาจากนี่เลย
อ๋อมันเผานี่เหรอ
มันเผา มันวางเพลิงด้วยมีคนจะวางเพลิงพอแบบโดนผีหลอกสติเสียตามที่อ่านตอนแรกได้ป่ะที่บอกว่าคนไข้แบบเสียสติ
เออ
มันเผาโรงพยาบาลเลย หุยคนลุกเนี่ย คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ นี่ครับทุกคนก็ ช่วยกันดูนะแต่ว่าทำไมมันดูบางๆเนาะ
มันเงียบไปปะ
มันดูจางๆเนาะ
เออ
หรือว่าภาคนี้มัน
ภาคนี้มันจางเหรอ
กลัวเราเล่นไม่ผ่านเหรอหรือ
สักไม่สักแป๊บหนึ่งขึ้นเตือนละ
มาเลยมึงเตือนกูเลยกูอยากโดนเตือนแล้วตอนเนี้ย
เออ อโนมาลีเยอะไป
แดงฟ้าขาวขาวเหมือนเดิมนี่มีนี่มาปะ
ไม่อันนั้นมันไอ้นั่นไงไอ้สบู่ไง
กดไปงั้นน่ะเหงาไม่มีอะไรกดไปก่อนเหงา
เดี๋ยวตอนผีมาจริงๆนะ ชิบหาย
ไม่มีอะไรอ่ะ หรือมันมีแล้วอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
เหมือนเดิมนะ
อุ้ยใช่ใช่หายหายหายตอนแรกมันมีสามชั้น
นี่เปล่า เชลหายป่ะ เชลหายเนี่ย
มีชั้นสามไม่มีของ
มันโล่งไปมันโล่งไป มาดิ รัวๆมาเลย ห้องเนี้ย ไม่มีอะไรจริงเหรอ
ยังอ่ะ อืม
ฝาชักโครกเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่เป็นอะไรเนี่ย สีดำอยู่แล้ว
ตีสี่ครึ่งแล้วนะครับ แบบมีพื้นสีเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ยังนะ
texture พื้นเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ทางเดิน ไฟเปิดตรงปลายทางเดิน
เปิดอยู่แล้วครับ
ที่นั่งห้องน้ำเคลื่อน ที่ช่างห้องน้ำเคลื่อนที่ชั่งน้ำหนัก
เหรอ
ไม่นี่มันอยู่ที่เดิม
เหรอ เนี่ยเจ้าเนี้ยตลอดเลย
ใครอ่ะ
มิเลเนี่ย
<laughs> อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
เออเออเออ
อันนี้ดับ อันนี้คือไม่ใช่ดับ
ไม่มันหายไปเลย
มันหายไปทางตัน อันนี้คือทางตัน
ตี 5แล้วเพลงมายัง
ตีห้าต้องมาแล้วว่ะ มีอะไรใส่มาให้หมดโรงพยาบาลเนี้ย ที่ว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนาเดี๋ยวหมอปลาจัดการให้ รูปภาพนี้สื่อถึงการทรยศ
อะไร
หมอปลาบอกไหม บอกว่ารูปโซโลคือการทรยศ ตีสี่เอ้ย ตี 5:20ไม่มีคนไข้จริงเหรอห้องเนี้ย
อืม
จริงควรจะมีคนไข้นะ3 4 5 6
โอ้ขวด
จงแจ้งไว้หรือเปล่าครับ
เออ
จงแจ้งไปปะครับ ขอแบบ ตาแตกสักทีดิ นี่ด่านนี้ง่ายกว่าด่านที่แล้วปะ
อืม
ใช่ไหม
พอแบบพอมันจำได้มัน
หรือว่าเราเก่งวะมันยังไงวะคุณ
เขามีแบบระดับความยากให้เลือกป่ะ ตอนเราเริ่มเกมอ่ะนี่เราเล่น easy อยู่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้หรือว่าพี่ตาดีหรือพวกพี่ตาดี
ไม่อันนี้รู้สึกจริงว่าเราเล่น easy อยู่หรือเปล่ามันแบบว่าเหมือนภาคก่อนๆมันยากกว่านี้นะที่เล่น
มันอาจจะซ่อนเนียนกว่านี้หรือแบบเปลี่ยนไปนิดเดียวอะไรเงี้ย
เออ
หรือว่าเรามีกุมารอยู่ด้วยมั้ง กุมารที่พาเราหลงทาง
เฮ้ยคนที่เขาช่วยก็มี
นี่ไง
โหเนียนๆนี่ไงที่ถามหา
นี่คือผมเห็นด้วยตัวเองนะ
ไม่มันมีอยู่
มันมีอยู่แล้วด้วย
<laughs>
10 นาทีสุดท้ายครับผมปล่อยจอยได้เลยป่ะ ผ้าคลุมทีวีพี่
ไม่มี
อ๋อ ไอตัวนี้มีอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
เออ ไหนบอกจำไม่ทุกอย่างไง
ก็จำได้ทุกอย่างนี่ประตูโผล่มาอีกห้องด้วย
ไม่ เป็นบ้าเหรอ
หาเรื่องหน่อยดิมันไม่มีเรื่องอ่ะ
มันไม่มีแล้วมันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีคนขี้แตกตอนชั่งน้ำหนักไง
ไม่เมื่อกี้อ่ะตรงที่นอนออกไม่มีตาฝาด
อะไรของคุณเนี่ย
เลื่อนเร็วอ่ะเราเลื่อนเร็วอ่ะ
ขี้แตกตอนชั่งน้ำหนักคุณ
หมดแล้ว ตะดึ ง
You made it 31 anomalies Come on man
ง่ายแปลกๆเห็นปะมีคนคิดเหมือนกันเลย ว่า
same same มะ
เออ
ไม่แต่ว่าคืออย่างนี้นะผู้สร้างเนี่ยเขาบอกเลยว่า hardcore ตามมาแน่พวกมึงอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะเขาพูดจริงเดี๋ยวให้ดูเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมึงเจอ hard mode แน่คือพิมพ์แค่นี้นะ
อืม
เขาคงได้รับคอมเมนต์ว่าแบบมันง่ายไปหรือเปล่า
ไปอ่านดิลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดิ
เขาก็เลยบอกคือปกติเวลา developer อัปเดตอ่ะเขาจะต้องพิมพ์ว่าเขาแก้อะไรบ้าง
พิมพ์เออเออพิมพ์ยาวๆ
นี่เขาพิมพ์แค่ประโยคเดียวมึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมึงเจอแน่ คอมเมนต์ เยี่ยมเลยโอ้โอเคอยากเจอ hard mode เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าตอนนี้แบบมันเนี่ยจะ same same ดีใจที่ได้ยินแบบนั้น
เออ มัน picture เปลี่ยนบ่อยมากเลยนะ ฮุเร่
hard mode เหรอ แปลว่าทุกอย่างที่ทำมามันง่ายไปใช่ไหมล่ะอย่าประชดกันหน่อยเลยด่านต่อไปเหมือนเดิมหลังจากเราผ่านน้ำจิ้มแล้วเนี่ยเราไปดู University ที่คุณอันนี้ไปดูด่านก่อนนะไปดูด่านทุกครั้งเราจะให้ดูด่านก่อนเสมอว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไหนบ้างด่านนี้ขอใหญ่ๆสัก10ห้อง2คูหา10ห้องได้ไหม ไปดูกัน เริ่ม same same รูปภาพ
เออเดี๋ยวก็รูปเปลี่ยนอีก
เก้าอี้จานชาม
ของอย่าเพิ่งจำดิเราอะเออ
โอเค เสียนิสัยหัวมันไปแล้วครับนี่ห้องหนึ่งล็อบบี้
อืม โอ้
auditorium นี่ของกระจายกระจายเต็มไปหมดเลย
เออ
library
โห
library ทุกคนห้องสมุด courtyard
อันนี้ไม่มีอะไร
classroom
อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร
5นะ lab
โหเยอะอยู่นะ
6ห้องเหมือนเดิมแต่ว่า
อืม
ต้องบอกว่าห้องที่น่าจะหนักๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นนี่ auditorium
นี่ห้องนี้แล้วก็
library
อืม ไม่ค่อยมีอะไร
อันนี้ก็มีเป็นกระดาษขุยๆอันเนี้ย3ห้องหนักๆก็ตามนั้นครับ หวังว่าจะทำให้ผมแบบตื่นเต้นได้มากกว่านี้เล่นได้เดือดกว่านี้
มันง่ายไปอ่ะเปลี่ยนแต่รูปอ่ะ
จริงจังกว่านี้ คนจนมีสิทธิ์เล่นคนมีปัญญามีสิทธิ์เล่นวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้เราสองคนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าวุ่นเลยทีนี้